เล็กน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชม แทบจะไม่ติดฝาดเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ ไปลองทำดูนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับวันที่สอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาชมแล้วก็มาชิมอินทผลัมนะครับ และวิธีแก้การ ติดฝาดนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ก็เป็น พันธุ์ที่ปลูกจาก การเพาะเมล็ดนะครับอายุสามปีสี่เดือนนะครับ ก็ได้ออก ปลูกมาเป็นปีแรกนะครับแต่ว่ารสชาติติดฝาดเยอะนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผสมเกสรวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ วันนี้ก็วันที่สองสิงหาแล้วนะครับ ก็อายุหนึ่งร้อยหกสิบห้าวัน พอดีนะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ถือว่า อินทผลัมโดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชม หรือว่าเป็นส่วนใหญ่ ผลจะแก่จัดแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาทดลอง วิธีการแก้ฝาดนะครับ ก็จะมาชิม ลูกนี้ดูนะครับ ชม ครับคุณผู้ชมผมก็จะชิมแบบ ทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชม เราใช้มีดนะครับผ่าครึ่งก่อนนะครับ ทดลองชิม ลูกที่ไม่ เอาเปลือกออกก่อนนะครับท่านผู้ชม รสหวานมีนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รสฝาดนี่ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับท่านผู้ชม ฝาดนะครับ ทีนี้ นะครับจะมา ลดการติดฝาดของผลไม้ในลูกเดียวกันนะครับท่านผู้ชม โดยการที่เรา จะเอาเปลือก ของอินทผลัม ลูกนี้ออกนะครับ ครับ เป็นวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ผมได้ทดลองดูแล้วนะครับ ว่าได้ผลนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แล้วก็จะมาชิมดูนะครับว่า ลดการติดฝาดได้ไหมนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราเอาเปลือกของ อินทผลัมลูกนี้ออกแล้วนะครับท่านผู้ชม ลดการติดฝาดได้เกือบหมดนะครับท่านผู้ชม เหลือติดฝาดเพียงเล็กน้อยนะครับหรือว่าเล็กน้อยมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ความฝาดนะครับ ของอินทผลัม ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมมันอยู่ที่เปลือกนะครับท่านผู้ชม ที่เปลือก ทำให้ รสชาติติดฝาดนะครับ เมื่อเราเอาเปลือกของอินทผลัม ลูกที่เราจะทานนะครับออกแล้วทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับ แทบจะไม่ติดฝาดเลยนะครับ หรือว่า ติดฝาดเพียงเล็กน้อยนะครับ เอาเปลือก อีกลูกหนึ่งออกนะครับ ว่ารสชาติจะแตกต่างกันกับ ลูกเมื่อสักครู่หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ส่วนของเปลือกนี่เอาออกให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม รสชาติหวานเลยนะครับ คือติดฝาดนี่แทบจะไม่มีนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ วิธีแก้ฝาดนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ เอาเปลือกของผลอินทผลัม ที่เราจะทานในลูกนั้นออกนะครับ ทำให้แก้การติดฝาดได้ เยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมทำให้ผลอินทผลัมที่เราเอาเปลือกออกนั้นนะครับ ติดฝาดเพียงเล็กน้อยนะนะครับเล็กน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชม แทบจะไม่ติดฝาดเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ ไปลองทำดูนะครับ ทำตามที่ผม ได้เอาเปลือก อินทผลัมออกก่อน ทานนะครับท่านผู้ชม จะทำให้รสชาติ ดีขึ้นนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ